สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบาร์บี้แล้วก็สัตว์นะคะ ก็มาดูตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือคุณนายโรสนะคะ เป็นคุณนายนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะชื่อเมริโพซ่าค่ะ เอ่อเป็นพี่ใหญ่นะคะ ก็ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อมาเห็นกันไม่เอ่ย ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเคปนะคะ เป็นพี่คนกลางค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเคปนะคะ เป็นน้องสุดนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อมาก็เป็นคนใช้นะคะ ชื่อหนุ่ยหินนะคะ ต่อไปก็มาดูพวกสัตว์เลี้ยงเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นแมวนะคะ ชื่อฟีโมค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อมาก็เป็นแมวเหมือนกันค่ะ แต่เป็นแมวของเคปนะคะ ก็ชื่อว่าซาลาเปานะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นหมาของเคปนะคะ ชื่อว่า ชื่อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นหนูนะคะที่เราปั้นเองนะคะ ชื่อว่าแฮมแฮมเตอร์นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ